เราจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวอารยธรรมของชาวปัตตานีนะครับ
ครับ
จังหวัดปัตตานีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีความหลากหลายด้านประเพณีและวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการผสมผสานทั้งชาวไทย ชาวจีน และก็ชาวมุสลิมนะครับ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานสร้างความประทับใจให้กับผู้คนที่มาเยือนโดยตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งอีก เจ็ด เดือนข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดใครที่ได้ไปเยือนจังหวัดปัตตานี ก็จะได้มีโอกาสเห็นและก็สัมผัสกับพิพิธภัณฑ์มีชีวิตครับ ที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของเมืองปัตตานี โดยเฉพาะความเป็นมาของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ซึ่งก็เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของคนเชื้อของคนหลากหลายเชื้อชาตินะครับ จะถูกย่อส่วนไว้ในหอนิทรรศน์สารอารยธรรมจังหวัดปัตตานี เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณเกษานิ่มระหงษ์ครับ
เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ศูนย์รวมด้านจิตใจของคนไทย จีน และมุสลิม ที่เชื่อมร้อยความศรัทธา ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ให้คนที่นี่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มายาวนานหลายศตวรรษ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภินันท์ โปษยานนท์ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมอธิบายว่า ในอดีตจังหวัดปัตตานี เป็นศูนย์รวมของชนหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา จากความรุ่งเรืองทางการปกครอง และการค้าแม้ปัจจุบันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่เชื่อว่าวัฒนธรรมอันดีงามจะช่วยประสานความขัดแย้งได้
เรื่องความขัดแย้งเนี่ยจะ เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นในอดีตนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ผมคิดว่ามิติทางวัฒนธรรมเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา ประสานแผลประสานรอยร้าวได้อย่างดี
อีก เจ็ด เดือนข้างหน้าบนพื้นที่กว่า หกร้อย ตารางเมตรของอาคารสันติสุขเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแห่งนี้ จะถูกเนรมิตเป็นพิพิธภัณฑ์ล้ำสมัย บอกเล่าประวัติศาสตร์ด้วยสื่อผสมที่เข้าใจง่าย ประกอบด้วยส่วนจัดแสดง ประวัติศาสตร์เมืองปัตตานี พระหมอ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว รวมถึงภาพประวัติศาสตร์ที่ราชวงศ์สมัยต่างๆ เสด็จมาปัตตานี หัวเมืองปากใต้ ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท จากกระทรวงวัฒนธรรม ให้มูลนิธิเทพปูชนียสถาน เนรมิตหอนิทรรศสารอารยธรรมขึ้นมา ให้คนรุ่นหลังเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบัน
เราเองในภาคเอกชนเราก็พยายามทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นที่ต้องการของชุมชนของทั้งทั้งสามวัฒนธรรมนะครับทั้งพุทธทั้งมุสลิมผมดึงเข้ามาร่วมกันหมด เราก็คิดว่าชุมชนนี้มันอยู่ร่วมกันได้
หอนิทรรศสารอารยธรรมปัตตานีที่กำลังเกิดขึ้นนี้ยังได้รับแรงสนับสนุนจากทุกภาคส่วนของจังหวัดมาร่วมสร้างความรุ่งเรืองและสันติสุขให้เกิดขึ้นอีกครั้ง เกษา นิ่มระหงษ์รายงาน